ประวัติความเป็นมาของการพัฒนาทักษะอาชีพ ของศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว กลุ่มผู้ปกครองที่มีลูกที่เป็นออทิสติกได้รวมตัวกัน เพื่อฝึกกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลลูก จนถึงปัจจุบันเรามีลูกๆออทิสติกกว่าร้อยชีวิต จึงเป็นแรงผลักดันให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการ ภายใต้ชื่อ ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี ในปัจจุบันมีอาชีพหลากหลายที่ใช้ฝึก เช่น การทอผ้าซาโอริ และการทำขนมทองม้วน วิธีการทอผ้าซาโอรินั้น เริ่มจากการกำหนดลายผ้า เลือกเส้นด้าย กำหนดความยาวของเส้นด้าย กำหนดลาย โดยการใส่ด้ายทีละเส้น เข้ากับตะกอและสอดเข้าฟืม ตามลายที่กำหนดไว้ หลังจากนั้นก็จะทำการทอจนสุดเส้นด้าย และจะได้ออกมาเป็นผืนผ้า เริ่มแรกทอเป็นผ้าพันคอ เนื่องจากเด็กๆสามารถผูกด้ายท้ายผ้า และเป็นผ้าพันคอได้เลย หลังจากฝึกอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผ้าพันคอเป็นจำนวนมาก แต่จำหน่ายได้น้อย จึงคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น กระเป๋ารูปแบบต่างๆ กระเป๋าใส่แก้ว กล่องทิชชู่ สมุดโน้ตเป็นต้น ในการทำขนมทองม้วนของเด็กๆนั้น เริ่มจากนำวัตถุดิบมาผสมให้เข้ากันจนเป็นสีนวล แล้วนำไปย่างบนเตาจนเป็นสีเหลืองทอง แล้วใช้ไม้ม้วน ม้วนให้เป็นทรงกระบอกเล็ก แล้วนำชิ้นงานมาบรรจุใส่แพ็กเกจจิ้งที่เตรียมเอาไว้แล้ว ซึ่งขนมทองม้วนที่เด็กๆได้ทำนั้นมีหลายรสชาติ เช่น รสกะทิ ทุเรียน กล้วยหอม น้ำพริกเผาไก่หยอง จากทองม้วนที่ทำจากมือของเด็กๆออทิสติก ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันมีการใช้เครื่องทำทองม้วน มาเป็นเครื่องมืออัตโนมัติที่จะช่วยทุ่นแรงให้กับเด็กๆ การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิตของบุคคลออทิสติก ให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข และทุกคนล้วนมีศักยภาพในตนเอง และสามารถพัฒนาได้ หากได้รับโอกาสอย่างแท้จริง